ว่าแต่แทงว่าถือว่า
สวัสดีครับ วันนี้โรงงานแรก ที่ โคกหนองนาของพี่หมีพี่รื่นครับ ได้เงินกับพ่อพี่หมีพี่รื่นเนี่ยแหละครับขั้นแรกมาก็พี่หมีกันกรุณาพี่รื่นกรุณาให้เรา ได้งานทำพอได้ลองรถ วันนี้ คันใหญ่ของเราก็ได้ความอนุเคราะห์จากพี่หมีและพี่รื่นอีกครับอีกรอบหนึ่งประเดิมว่าอยากให้ร่ำให้รวยก็เลย ให้เราได้ขุดของท่านอีกรอบหนึ่ง จะทำบ่อให้ลึก แล้วขยายบ่อให้ใหญ่กว่าเดิมครับ ถือว่าเป็น ต้นแบบของ อาจารย์ ที่ชอบเรื่องโคกหนองนาโมเดล ตรงนี้เป็นต้นแบบของเราเลยนะครับ วันนี้ท่านมาทำการบ้านให้เด็กๆเห็นยางนาไหมครับของพี่หมี จะปลูกตรงนี้ร่มรื่นแน่นอน ของท่านทำกระท่อมน้อยๆ มันไม่น้อยแล้วครับตัวนี้งบบานปลายแล้วครับ สวยงามมากครับผม ถือว่า ท่านเป็นนักลงทุนครับผมลงทุนเรื่องความสุขลงทุนเรื่องความสุข อันนี้ SK 200ของเรา
ไม่หวังผลกำไร
ทำงาน ไม่หวังผลกำไรครับหวังความสุขอย่างเดียว แต่ร่มรื่นจริงๆครับตรงนี้ น้ำใสน้ำสะอาด ต้นไม้ร่มรื่นครับตอนเช้าเราได้ขุดตรงนั้นไปแล้ว ก็วันนี้ก็พี่หมีอยากให้ได้ตังก่อนให้ข้ามมาเอาตังก่อนครับ พรุ่งนี้ก็มีเสี่ยบุญเกิดท่านอยากให้ไปขุดของท่านด้วย โอ้มีแต่พี่น้องมีตังครับผม ถือว่าผม เป็นคนที่โชคดีครับพี่น้องมีแต่ตังทั้งนั้นครับอุดหนุนเราเต็มที่อย่างนี้อย่างโอ้ดิดูเสียแถงครับมีความสุขมากครับทุกวันเขาไม่ทำมาหากินอะไรแล้วครับนั่งเล่นอย่างนี้แหละครับ
บาปไง
ใต้ร่มไม้ใส่แว่นตาใหญ่ โอ้ลืมเอาหูฟังให้แกครับหูฟังใส่มาแล้วเมื่อกี้อยู่บนรถ น้ำใสมากครับ ดูต้นแบบโคกหนองนาโมเดลของเรา สวยงามอันนี้เป็น ขุดก่อนครับเป็นคูโบต้ายู5ขุดให้พี่หมีไปก่อน ถือว่าเป็นตัวเล็ก แต่น้ำใสสะอาดครับผมนี่ต่อไปเป็นคันนาทองคำ ยิ่งใหญ่อลังการครับผม คือธรรมดาเป็นเรื่องของคนทำงาน มีเสียงคารหา ตามมาแน่นอน เรื่องของความไม่คุ้มทุน เหมือนคนบ้าครับขุดดินไปขุดดินมา แต่ต้องลองดูเราคอยดู เรื่องของ โคกหนองนาของท่านออกมารูปแบบไหนแต่ผมว่า เป็นอะไรที่ดีมากครับ เป็นต้นแบบให้ชุมชนเราได้ดู
พอเพียง พอเพียง
แบบพอเพียงให้ชุมชนได้ดูพึ่งตนเองได้ นี่สวยครับช่างพ่อเมฆครับ ช่างมือหนึ่งของเราก็มาทำงานให้ โอ้ต่อไปแกไม่เข้าบ้านแล้วครับ แกจะปลูกผักสวนครัวขายแถวนี้แหละครับ ขายครับต่อไปก็เนี่ยครับแวะมาเยี่ยมชม พี่หมี พี่รื่นได้ ข้างๆเรามีแต่มันสำปะหลังครับผม พืชเชิงเดียว เราทำนาเสร็จก็มาปลูกมันสำปะหลัง แต่ของพี่หมีนี่คิดต่าง ลงทุนครับยอมเสียตังค์ เพื่อจะทำครั้งเดียวให้จบ ทำโคกหนองนา ปลูกผัก เพราะว่าท่านก็ ถือว่าท่าน มีความรู้ความสามารถ แต่ท่านชอบอย่างนี้ครับ ใหม่ๆก็ยังดูแห้งแล้งไปนิดนึง อีกสักหน่อยครับไม่น่ามีปัญหาน่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะ ต้นไม้พอต้นไม้ได้โตขึ้น ก็ น่าจะมีความร่มรื่น หรือ มีชุมชนใกล้เคียงอยากมาดูศึกษางานศึกษาดูงานก็แวะมาหาพี่หมี พี่หมีมีความรู้เยอะ คุณครูรื่นก็เป็นคุณครูสอนที่โรงเรียนกระสังเราครับชอบเรื่องโครงการ โคกหนองนาโมเดล ท่านชอบมานานแล้ว ท่านตังเยอะครับ ขุดถมอยู่นี่แหละครับท่านตังเยอะ ก็วันนี้ไม่ได้มารีวิวเรื่องรถเท่าไหร่ครับอยากให้ดูโคกหนองนาพี่หมีครับ สวยงามสวยงาม ก็ถือว่าขอบคุณพี่หมีและพี่รื่นนะครับที่ให้โอกาสผมได้เงินก้อนแรกจาก SK 200 ผม กับเงินแก ยังไงแกก็ ซื้อคันแรกมาแกก็อุดหนุนผมเลยให้ผมได้ทำงานพอมีแรงชื่นใจ ได้เงินจากรถแมคโครมั่งรถขุดมั่ง รอบนี้จองไว้ก่อนเลยครับ ถือว่าน้องทำงานให้เต็มที่ครับ ไม่เป็นไรวันนี้ผมมีแถมครับไม่มีปัญหาทำให้พอใจที่สุด เรื่องตังเอาไว้ทีหลังเรื่องให้ความพึงพอใจซึ่งกันและกัน เนาะ ก็ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดนานกับเขาเนาะ คลิปหนึ่งก็ประมาณสัก 4-5 นาที ให้ดูการทำงานของ SK 200เอาไปก่อน โอ้ถือว่าเบิกฤกษ์ได้สวยงามมากวันนี้เขาจะ จริงๆแล้ววันนี้ ยังทำงานไม่ได้เพราะว่า เขาจะไหว้รถตอนเย็นแต่ผมว่าไม่ได้นัดพี่หมีไว้แล้ว นัดเที่ยงก็เลยต้องไหว้แต่เช้าผมไม่ได้มาไหว้ด้วยหรอกไม่เป็นไร ยังไงก็ ลูกค้าสำคัญ อันดับหนึ่งครับผมอยากโชว์ฝีมือด้วยแหละ คอยติดตามโคกหนองนาพี่หมีพี่รื่นแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์ ให้ช่องน้อยๆด้วยนะครับผม กดไลค์นานๆหลายๆเด้อเจ้านะกดนี้ subscribe ครับ subscribe ต้นหอมกดโลดครับผม ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ